จาก วัดคลองมอนวัดคลองมอนอำเภอหยังก็พระสมุทรเจดีย์แน่นอนบ่พระสมุทรเจดีย์ ลองเบิ่งครับมื้อนี้สิพา ขี่รถในซอยประชาอุทิศ90ไป ตักบาตรเทโวกำลังมา สิไปมุ่งหน้าสู่ สาธุประดิษฐ์พุ่นล่ะครับพระราม3รถก็ ปกติซอย90ถ้าเป็นมื้อธรรมดานี่รถสิติดคักเลยครับ มื้อนี้วันเสาร์ก็สิบางแน่แต่ว่า เป็นมื้อวันพระเนาะมื้อเขาตักบาตรเทโว ก็เลยเฮ็ดให้ทางออกจากวัดนี่รถค่อนข้างหลาย เขียนได้ว่าซอยประชาอุทิศ90นะครับซุมื้อนี้ที่ ข้างสองข้างทางก็สิมีแต่หมู่บ้านจัดสรร ขึ้นมาใหม่จำนวนหลายเลยทีเดียวส่วนใหญ่ก็เป็น ผู้อยู่อาศัยที่ จากข้างในนะครับจากเขตโซนในๆ เขามามีบ้านแถวนี้ซึ่งราคาก็อยู่ ในเกณฑ์ที่จับต้องได้เนาะครับบ่ได้แพงหลาย มีตั้งแต่ราคาล้านกว่าๆนี่เป็นทาวน์เฮาส์2ห้อง3ห้อง4ห้องนอนก็ยังมีเลย อย่างไอรีบนี่รู้สึกว่า1.9 ล้านนี่4ห้องนอน2ที่จอดรถจังซี่ มันก็หาบ่ได้ในเขตใกล้ๆกรุงเทพนะครับเพราะว่า ประชาอุทิศ90นี่ถ้า เอาปัญหาเรื่องรถติดในซอยนี้ได้เพราะว่าโรงเรียนสารศาสตร์มีอยู่4สารศาสตร์เนาะในซอยนี้เนาะ ถ้าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะระบายรถได้นะ ก็สิเป็นหม่องที่น่าอยู่มากน่าลงทุนมากนะครับเฮ็ด ธุรกิจ S&B ได้ สบายๆแล้วก็จักหน่อยนี่ก็มีรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนาะสายสีม่วงก็สิมาฮอดคูในก็ระบายก็สิเฮ็ดให้สายสีม่วงถ้ามาก็สิเฮ็ดให้ตรงนี้ติดหลายกว่าเก่าบ่ได้แก้ปัญหาส่วนโซนนี้เนาะแต่ว่าสิแก้ปัญหาโซนในเมือง กับอีกอันหนึงก็คือ วงแหวนที่2วงแหวนที่2ที่กำลังเวียนขึ้นกันอยู่นี่มาฮอด ที่เกี่ยวข้องกับเส้นนี้ก็คือเส้นสุขสวัสดิ์ตัดใส่ ประชาอุทิศนะครับบ่ฮู้ว่าที่ออกมาช่วงไหนบ่แน่ใจว่าสิแก้ปัญหาการจราจรจุดซอยประชาอุทิศ90ได้บ่ แต่ว่าก็มีการเวียนคืนแน่แล้ว เป็นเส้นที่มาจากทางไหนล่ะทางนครปฐมติ ทางฝั่งตะวันตก เป็นบอกว่าเป็นวงแหวนอันที่2มาติ ถ้าเกิดขึ้น สำเร็จก็น่าจะซอยการเดินทางนะครับเข้าไปในใจกลางกรุงเทพได้ ดีขึ้น ด้านที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นตลาดนัดนะครับขาฝั่งหนึ่งเป็นตลาดสายชนอีกฝั่งหนึ่งเป็นตลาดมารวย ตลาดมารวยนี่คนก็หลายนะครับสายชนนี่คนก็หลายหลายยามแลงเพราะว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้าน สองข้างทางนี่มีแต่หมู่บ้านจัดสรรที่ น่าอยู่น่าอาศัยทั้งนั้นนะครับเป็นหมู่บ้านขึ้นใหม่ๆ ก็ถนนก็เริ่มโล่งแล้วล่ะตอนนี้ สวยแล้วเนาะตอนนี้เวลา 8:45 น.
การจราจรก็ถ้าเป็นวันธรรมดาจังซี่ก็แล่นง่ายแน่ แต่ถ้าเป็นวันปกติก็ถ้าออกมาท้ายซอยปานนี้ก็บ่ได้ถือว่าหนักเลยครับการจราจรก็ถือว่าระบายได้ ถนนเส้นประชาอุทิศ90มันจะมีรถเมล์สายหนึ่งนะครับแล่นก็คือสาย88สาย88ด้วยครับบ่แม่นสาย8แล่นไม่ฮอดพุ่นละพระจอมเกล้าธนบุรีพระจอมเกล้าบางมดนะครับที่อยู่ถนนเทียนทะเล ประชาอุทิศ90จากแยกประชาอุทิศเนาะมันไปทะลุ รถเมล์สามารถแล่นได้หรือว่าเฮาสิไปทางลัดได้ไปทางบางขุนเทียนทางชายทะเลนะครับมันสิไปทะลุเทียนทะเล25ได้เนาะแม่นบ่ ไปทะลุเทียนทะเล25เลี้ยวขวาออกไปก็ไปทางท่าขาม ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ไปทาง จุดชมวิวออกถนนเลี่ยงเมืองไปสมุทรสาครนะครับไปเส้นนั้นได้มันจะมีถนนสายใหม่ ที่เพิ่นตัดขึ้นมาใหม่เป็นถนนเลี่ยงเมือง ก็เป็นถนนที่ค่อนข้างตรงแล้วก็ สามารถระบายรถได้ดีทั้งโซนชายฝั่งทะเลเนาะ ทางผล อันนี้ขวามือก็เป็นสารศาสตร์ครับซ้ายมือก็สิเป็นวิเศษสุขนครเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆแล้วก็สิมีโครงการนี่ไอ้ยังก็ไอ้ ลิฟทาวน์ยังนี่ ไลบรารีทาวน์อันนี้ก็โอ้ น่าลงทุนครับน่าลงทุนแต่ว่าก็ค่อนข้างหนักอยู่ สารสาสน์วิเทศศึกษาขวามือครับ ที่ผ่านมา ก็เป็นโรงเรียนสองภาษา ลูกหลานคนแถวๆนี้ล่ะซ้ายมือก็จะเป็นอินดี้ติดกันกับอินดี้ก็เป็นพึกระดาแต่ว่าก่อนฮอดอินดี้นั่นเป็น หมู่บ้านของคนบ่ค่อยมีสตังค์เอื้ออาทรครับบ้านเอื้ออาทร เขาเรียกว่าเอื้ออาทรคลองสวนเนาะเป็นหมู่บ้านคลองสวน บ้านเอื้ออาทรคลองสวน อันนี้ก็มาถึง สุดเขตสมุทรปราการ กับเขตกรุงเทพมหานครตัดกันอยู่หม่องนี้แหละครับนี่เส้นนี้พอดีเลยสมัยเก่ามันเป็นคลองเนาะแต่ว่าซุมื้อมันก็ถมคลองออกมาแล้วเป็นที่คลองระบายน้ำน้อยๆ เป็นเขตกรุงเทพระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการเป็นแบ่งกัน ฝั่งหนึ่งก็เขตทุ่งครุฝั่งหนึ่งก็เขต พระสมุทรเจดีย์ มองนี่คือเอิ้นว่าตลาดเก้าห้องเนี่ยครับฝั่งซ้ายมือก็เป็นสารศาสตร์อีกแล้วครับตรงนี้เป็นสารศาสตร์ประชาอุทิศ สารศาสตร์หลายครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็สิเป็นสารศาสตร์ โพลีเทคนิคกับสารศาสตร์อินเตอร์เนาะ แล้วก็สิมีไอ้ที่พัก เทศบาลที่พักกทม เป็นบ้านพักของข้าราชการหรือว่าลูกจ้างกทม เลี้ยวซ้ายไปเป็นทางตันนะครับที่ไปทางสารศาสตร์ เลี้ยวขวาออกประชาอุทิศ90ครับ ออกถนนประชาอุทิศ90มองนี้ตลาดเก้าห้อง ปากซอยประชาอุทิศ90มีอาคารพาณิชย์โครงการอาคารพาณิชย์2ฝั่งนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางเฮ็ดหยังก็ได้แต่ว่าค่าเช่าก็สิหนักอยู่เริ่มต้นที่ แต่ท้ายซอยก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 35,000 ต่อห้อง ค่อนข้างเอาการอยู่คือกัน ก็ฮอดถนนประชาอุทิศครับปากซอยประชาอุทิศ90เลี้ยวซ้ายก็ไปทางลาดบุรณะไปทางดาวคะนองไปทางพุทธละ ออกสุขสวัสดิ์ เลี้ยวขวาก็ ไปทางขนส่งนะครับออกไปทางวัดคูสาง อันนี้ผมก็สิออกไปทางวัดคูสางนะครับเดี๋ยว สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิป บอกทางแนะนำทางซื้อซอยประชาอุทิศ90นะครับสำนี้ล่ะผมจ่านง หลงทีปฝากติดตามได้เลยครับ ขอบใจหลายๆ